สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการวาดลายไทยด้วยโปรแกรม PowerPoint กันนะครับ ในที่นี้จะพาวาดลายประจำยามนะครับ นี่คือตัวอย่างของลายประจำยามนะครับ มีวิธีการวาดลายไทยแบบนี้ทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือรูปวาดสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับ คลิกไปที่รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดชิปแช่ไว้ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกำหนดขนาดตรงนี้เอาเป็นแปดคูณแปดเซนกันแล้วกันนะครับ มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นไปที่การเติมสีรูปร่างนะครับ ตอนแรกนี้ยังไม่เติมนะครับให้เห็นแค่เส้นธรรมดาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่นะครับหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเลือกเครื่องมือรูปวาดแบบดาวและแบนเนอร์นะครับ ให้ไปเลือกดาวแปดแฉกนะครับรูปดาวแปดแฉกคลิกไปที่เลขแปดนะครับ พอเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วให้ทำการวาดโดยให้รูปดาวแปดแฉกนี้นะครับ ให้มันใหญ่กว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ามันไม่ใหญ่ก็ค่อยขยายก็แล้วกันนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ ตอนวาดนะครับ วาดออกมาแบบนี้นะฮะ ดูซิว่ามันคุมหรือยังนะครับ ถ้ามันยังไม่คุมเราก็นะครับขยายออกไปนะครับ ขยายออกไปด้านไหนก็ได้ กดชิปแช่ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่วงกลมสีส้มนะฮะ กดเมาส์แช่ไว้ตรงวงกลมสีส้มนะครับ แล้วก็ดึงวงกลมเข้ามา มันจะกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เมื่อมันกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้ เราจะให้ดาวแปดแฉกกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ ให้กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้ แล้วคลิกไปที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นการเลือกสองรูปร่างพร้อมกันนะฮะ จากนั้นไปที่การจัดรูปแบบรูปร่างนะครับ ไปที่การจัดแนว แล้วก็คลิกไปที่จัดกึ่งกลางครับ จากนั้นคลิกไปที่จัดแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกไปที่จัดไว้ตรงกลางครับ อ่า โอเคนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ หมุนลูกกลิ้ง หมุนลูกกลิ้งเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันเรียบร้อยนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะฮะ คลิกที่ว่าง อ่า จากนั้นนะครับเราจะเริ่มนะครับวาดโดยการใช้เครื่องมือนะครับ รูปเหลี่ยมนะฮะ ที่อยู่ขวามือสุดนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบ มุมมนด้านทะแยงนะครับ รูปนี้เลยนะครับ คลิกนะครับ พอเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็ทำการวาดจากจุดนี้นะฮะ วาดออกมาเลยนะฮะ ปล่อยเมาส์ครับ เสร็จแล้วมากำหนดนะครับ ความกว้างความสูงเป็นสี่คูณสี่เซนติเมตรนะครับ พิมพ์เลขสี่ลงไปนะครับ สี่คูณสี่กด enter นะครับ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นให้ทำการนะครับ หมุนนะครับรูปนี้นะครับให้มันตั้งขึ้นนะครับ โดยการกดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับนะครับให้เหลี่ยมมัน ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ เป็น เก้าสิบ องศานะครับ เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้เมาส์นะครับ ปรับจุดวงกลมสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ สุดเลยนะครับ เลื่อนไปสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ และนะฮะ ไปที่นะครับรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้มาที่รูปร่างสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ทำการหมุนรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ กดชิปแช่ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ ให้นะครับความ แหลมหรือว่าปลายแหลมตัวนี้นะครับ ตรงเส้นนี้พอดีนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะ และเราค่อยย้ายรูปนี้นะครับ เอา ตรงนี้นะฮะ ให้มันลงตัวเป๊ะเลยนะครับ มันจะลงตัวเป๊ะพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ปลายแหลมตัวนี้กับตรงจุดศูนย์กลางมันจะพอดีกันนะครับ แล้วก็ทำการเติมสีขาวไปก่อนนะครับ คลิกเติมสีนะครับ เติมสีขาวลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นง่ายๆหน่อยนะฮะ ทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับทำรูปนี้นะครับขึ้นมาเรียบร้อยหนึ่งรูปนะฮะ เราก็จะทำการรูปที่สอนอยู่ข้างในนะครับ โดยการ Copy ออกมานะครับ ใครจะถนัด Ctrl C Ctrl V Ctrl D อะไรได้หมดเลยนะครับ หรือกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาโดยการกด Ctrl นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าการ Copy มันมีหลายแบบนะฮะ ถ้านะครับคลิกแล้วก็ Ctrl D D dog สุนัขเนี่ยก็จะได้รูปนี้เหมือนกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะกำหนดขนาดนะครับ ให้มีครึ่งให้มีขนาดครึ่งหนึ่งของรูปนี้นะครับ ก็คือเป็นสองคูณสองเซนติเมตรนะฮะสองคูณสองกด enter นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้รูปนี้นะครับ มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ วิธีการก็คือกดชิปแช่ไว้ คลิกทั้งสองรูปก่อน ไปที่เมนูจัดแนวนะครับ แล้วก็คลิกไปที่จัดกึ่งกลางนะครับ ไปที่จัดแนวอีกครั้งหนึ่ง จัดไว้ตรงกลาง โอเคนะครับ มันก็จะขยับนะให้มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันระหว่างสองรูปนี้นะครับ แล้วก็ทำการ จัดกลุ่มไว้ก่อนนะฮะ โดยการคลิกขวานะครับ จัดกลุ่มสองรูปนี้ให้เป็นรูปเดียวกันนะฮะ จัดกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็เหลือกรอบเดียวก็คือรูปเดียวเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการ Copy รูปนี้ขึ้นมานะครับ โดยการ Ctrl D นะครับ Ctrl D เสร็จแล้วก็ย้ายรูปนี้นะครับ มาไว้ข้างล่าง นี้นะฮะ โอเคนะครับ Ctrl D นะครับ ได้อีกรูปหนึ่งนะครับ และให้ทำการหมุนรูปนี้นะครับ เก้าสิบ องศานะครับ หมุนขวา เก้าสิบ องศา แล้วก็ขยับรูปนี้นะครับ ให้มาอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ Copy นะครับรูปนี้นะครับ Ctrl D นะครับ ย้ายมาไว้ฝั่งขวามือนะฮะเนี่ยเราก็จะได้รูปนี้ขึ้นมาอ่า อ่าทำไมได้ไม่ครบเนี่ย Ctrl Z Ctrl Z เดี๋ยวนะฮะน่าจะผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ Ctrl D โอเคนะฮะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับเราก็จะได้รูปลักษณะนี้ขึ้นมา ครบทั้งสี่รูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนะครับได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้คลิกไปทุกรูปเลยนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ เลือกทุกรูปนะฮะ แล้วก็ทำการแยกกลุ่มนะครับ แยกกลุ่มโดยการคลิกเมาส์ขวานะฮะ จัดกลุ่มตรงนี้ให้มาเลือกเป็นยกเลิกการจัดกลุ่ม อ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลาเราคลิกมันก็จะอิสระและรูปใครรูปเราแล้วนะครับ จากนั้นให้จัดกลุ่มเฉพาะรูปที่อยู่ข้างในนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ คลิกนะครับ กดชิปแช่ไว้คลิก อ่ากดชิปแช่ไว้เลือกสี่รูปเฉพาะที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จัดกลุ่มใหม่นะครับ Ctrl G ก็ได้นะครับ หรือนะครับ คลิกขวานะครับ เวลาคลิกขวานี่อย่าเอาเมาส์ไปที่อื่นนะครับ ให้เอาเมาส์ชี้ให้เป็นหัวลูกศรสีทิศสีดำๆเนี่ยติดปลายเมาส์แบบนี้ค่อยคลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกอย่าให้ขยับเมาส์นะฮะ ให้มันขึ้นเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่จัดกลุ่มแล้วก็เลือกจัดกลุ่มโอเคนะครับ ก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ ทำการ Copy รูปนี้ขึ้นมานะครับ Ctrl D นะครับอ่า Ctrl D ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้นะครับอ่าตัวนี้มัน เจ็ดจุดหก นะครับ ผมจะลดขนาดลงมานะครับ เหลือสัก หกจุดหกจุดห้า ก็แล้วกันนะฮะ หกจุดห้า ทั้งทั้งสองเลยนะฮะ หกจุดห้า กด Enter นะครับ เสร็จแล้วจะทำการนะครับหมุนนะฮะรูปนี้นะฮะ โดยการนะครับคลิกที่ตัวนี้นะฮะ กดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็หมุนเฉียงนะฮะ หมุนเฉียง อ่า อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ขยับนะครับ ขยับรูปนี้นะครับ ให้มันตรงเส้นทั้งสี่เส้นที่มันเฉียงอยู่นี่ฮะ เนี่ย ถ้ามันตรงนะครับทั้งสี่เส้นเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางอัตโนมัตินะครับ ปลายนี้ก็ตรงเส้นนี้ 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 อ่ะ มันก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่ตรงก็ขยับดูนะครับ จนกว่ามันจะตรงก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค ผมตรงแล้วนะฮะ ปลายแหลมอยู่ตรงเส้น ปลายแหลมอยู่ตรงเส้น ปลายแหลมนะครับ ปลายแหลม โอเค เสร็จแล้วเราจะย้ายรูปนี้ไปข้างหลังนะฮะ รูปเนี่ยคลิกขวานะครับ ไปที่ย้ายไปข้างหลังสุด อ่า โอเคนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะวาดวงกลมขึ้นมานะครับ วงกลมจะวาด กี่วงก็ได้ ซ้อนกันกี่วงก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้ไม่ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนในตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ การวาดวงกลมก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือวาดเฉพาะวงกลมหรือวงกลมที่มันเป็นวงกลมกลวงก็ได้นะครับ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ครับอาส่วนผมจะใช้วงกลมกลวงก่อนก็ได้นะครับ วงกลมกลวงนะครับ วิธีการจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอาเครื่องหมายบวกนะครับ มาใส่ตรงเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Control นะครับที่แป้นพิมพ์แล้วก็ปุ่ม Shift นะครับ ทั้งสองปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ แล้วค่อยคลิกเมาส์แช่ไว้แล้วก็นะครับลากออกมาแบบนี้นะครับ เราจะได้เป็นนะครับรูป วงกลมที่ออกมาจากจุดศูนย์กลางเขาเรียกออกมาจากจุดศูนย์กลางนะครับโอเคนะครับ เราก็วาดออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับอ่ะถ้าเราวาดวงกลมกลวงนะครับ อ่ามันจะมองเห็นตรงนี้นะครับ มันจะมองเห็นข้างในตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้นะครับจุดนะครับจุดส้มนะตรงนี้นะครับ ปิดเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ปิดให้มิดนะฮะ ปิดให้มิดนะครับหรือไม่ก็ง่ายสุดก็คือครับ ใช้วงกลมธรรมดานะครับ ในวงกลมแรกข้างหลังสุดเนี่ยใช้วงกลมธรรมดานะครับ ก็เขาไม่ต้องใช้วงกลมกลวงนะฮะ จะวาดให้ดูใหม่นะฮะ Control กับ Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็วาดนะครับวาดออกมานะฮะ ทีนี้วาดมาเนี่ยเอา ตัวนี้เอาถึงจุดไหนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับจงตรงรอยตัด ที่มันชนกันระหว่างตัวนี้กับนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นจุดตัดตรงนี้นะฮะความกว้างของมันนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วรูปนี้นะครับ เติมสีขาวไว้ก่อนนะครับ จะได้เป็นภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับวาดวงกลม อีกก็นะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ Control ออกมาหรือ Control D ออกมานะครับ แล้วก็ลดขนาดวงกลมลงไปนะครับ สี่จุดเจ็ด สี่จุดสอง สี่จุดสอง อ่ะ โอ้ใกล้กันเกินไปนะครับ เอาเหลือสี่ โอเคนะครับ โอ้ยังใกล้อยู่ สามจุดห้า นะฮะ สามจุดห้า โอเคนะครับ แล้วก็เลือกวงกลมทั้งสองอันนี้แหละนะฮะ วงกลมทั้งสองอันนะฮะ จัดให้มันอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ มันที่จัดแนว จัดกึ่งกลางนะครับ จัดแนวนะครับ จัดไว้ตรงกลาง อ่า โอเคนะครับ จะได้วงกลมแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้าอยากได้อีกหนึ่งวงก็ทำเหมือนกันครับ ก็คัดลอกตัวนี้ Control D ก็ได้นะครับ ตัวนี้ สามจุดห้า ตัวนี้ก็เอาสักสองก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วงกลมนี้กับวงกลมนี้ครับ จัดให้กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ จัดแนวจัดกึ่งกลาง จัดแนวจัดไว้ตรงกลาง โอเคนะครับ ก็จะได้ลักษณะวงกลมแบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรานะครับได้ลักษณะนี้ เราก็ลบดาวแปดแฉกทิ้งได้เลยนะครับ คลิก delete ทิ้งนะฮะ แล้วก็ลบนะครับสี่เหลี่ยมนะครับข้างหลังเนี่ยทิ้งไปได้เลยนะครับ เราก็เหลือเฉพาะนะครับ ลายไทยลายประจำยามแบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือขั้นสุดท้ายครับ ก็คือการ จัดขนาดของเส้นนะครับ ว่าจะเอาเส้นหนาเส้นบางแค่ไหนสีอะไรนะครับ ก็จะทำการเลือกทั้งหมดนะครับ เมาส์คุมแบบนี้เลือกทั้งหมดนะครับ ไปที่นะครับเส้นกรอบรูปร่าง เส้นกรอบรูปร่างความหนาโอเคนะฮะเนี่ยจะเอาหนาแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับผมจะเอาหกเลย แล้วก็สีของเส้นนะครับ นะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเติมสีแบบไหนก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอ่าสมมติว่าผมจะ เติมสีตรงกลางก่อนนะฮะ อ่าเติมสีลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ เลือก ถ้าต้องการเติมสีพร้อมกันเลยนะครับก็เลือกก่อนนะฮะ เติมสีลงไปอย่างนี้นะครับ ภาพข้างหลังก็เหมือนกันนะฮะ อ่าเติมสีลงไปนะครับ ภาพที่อยู่ด้านหน้านะฮะจะเติมสี ให้ตัวไหนตัวนี้ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับก็สวยดีนะครับ เราก็ลองทำดูนะครับแล้วก็ลองไปเติมสีดูนะครับซึ่งนะครับทฤษฎีหรือว่าหลักการนะครับในการวาดลายไทยลายประจำยามด้วย PowerPoint นะครับก็จะมีหลักการทำแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ โดยการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็วาดนะครับ สี่เหลี่ยมที่มันเป็นมุมมนด้านทะแยงนะครับแล้วก็ปรับนะตั้งขึ้นแบบนี้ใส่วงกลมเข้าไปก็ได้ลายไทยสวยๆนะครับไปใช้งานไปใช้ประโยชน์ประกอบสื่อการสอนของเราก็ได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ